สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตรเกษตรกรปลอดหนี้
หลักสูตรเกษตรกรปลอดหนี้ บทที่ เก้า เศรษฐกิจพอเพียงและการจัดการทางการเงินสำหรับเกษตรกร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเบญจลักษ์สกุลสิงห์ จากภาควิชาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล วัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ประกอบ สามห่วง สองเงื่อนไข และเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่สวัสดีค่ะ เนื้อหาที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงและการจัดการทางการเงินสำหรับเกษตรกร พวกเราคนไทยต้องเคยได้ยินเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงบ้างพอสมควร หลายคนได้ยินและพอเข้าใจแต่เพียงผิวเผินนะคะ และอีกหลายคนก็ทำความเข้าใจและน้อมนำมาปฏิบัติจนทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข หนึ่ง เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่ชาวไทย ให้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง ให้เราอยู่อย่างพอมีพอกินเป็นเบื้องต้น และเมื่อพื้นฐานมีความมั่นคงแล้ว ก็ขยายผลต่อไปยังการสร้างความเจริญต่อสังคมและเศรษฐกิจ ที่จริงแล้วในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านพระราชทานแนวคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และในหลายๆโอกาสในรัชสมัยของพระองค์ท่าน ได้ทรงเน้นย้ำถึงแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจและกระแสการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรงมีพระราชดำรัสนี้ เป็นการชี้แนวทางการดำรงชีวิตด้วยทางสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป เพื่อให้เรานำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมแก่ตนเอง ในการประกอบอาชีพและสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตั้งแต่ระดับตัวบุคคล การประกอบสัมมาอาชีพ ในระดับครอบครัว ในระดับชุมชน และขยายต่อไปจนถึงระดับรัฐบาลในการบริหารประเทศได้เลยทีเดียวนะคะ แต่การจะนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ได้ก็ต้องอาศัยความเข้าใจถึงหลักการแห่งความพอเพียงสักหน่อยหนึ่ง องค์ประกอบของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยคุณลักษณะสามประการและเงื่อนไขอีกสองประการ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า สามห่วง สองเงื่อนไข วันนี้อาจารย์จะอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจกันนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการบริหารการเงินของเกษตรกรได้อย่างไร ทั้งสามห่วงของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง ห่วงที่หนึ่งก็คือความพอประมาณ หมายถึงความพอดีต่อความจำเป็นและเหมาะสมกับฐานะของตนเอง สังคมและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป และต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ห่วงที่สองคือความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผลและถูกต้องตามหลักวิชาการ หลักกฎหมาย หลักศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบรู้และรอบคอบค่ะ ห่วงที่สามก็คือมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการตระหนักรู้และเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี และวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที นอกจากสามห่วงแล้วยังมีอีกสองเงื่อนไขที่สำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทั้งสองเงื่อนไขนี้จะช่วยทำให้การตัดสินใจและการกระทำต่างๆยืนอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและความรู้ กล่าวคือเงื่อนไขที่หนึ่ง ก็คือเงื่อนไขของคุณธรรมประกอบด้วย ด้านจิตใจ คือการตระหนักในคุณธรรม รู้ผิดชอบชั่วดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ใช้สติปัญญาอย่างถูกต้องและเหมาะสมในการดำเนินชีวิต และด้านการกระทำก็คือมีความขยันหมั่นเพียร อดทน ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ ขี้เหนียว รู้จักแบ่งปันและรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เงื่อนไขที่สองคือเงื่อนไขของความรู้ ประกอบด้วยการฝึกตนให้มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน มีความรอบคอบที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและมีความระมัดระวังเมื่อลงมือปฏิบัติหรือลงมือทำนะคะ สอง ตัวอย่างเรื่องการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในระดับบุคคล ครัวเรือน และอาชีพเกษตรกร เมื่อเราทราบถึงองค์ประกอบของเศรษฐกิจพอเพียง ว่าประกอบด้วย สามห่วงและสองเงื่อนไข และยึดหลักการพึ่งพาตนเองแล้ว เราจะนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับตัวเรา ครอบครัวของเรา และอาชีพเกษตรกรของเราได้อย่างไร อาจารย์จึงขอยกตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนเกษตรกรได้เห็นภาพดังนี้นะคะ ทั้งสามห่วงของเศรษฐกิจพอเพียง ห่วงที่หนึ่ง ก็คือความพอประมาณ ซึ่งหมายถึง ความพอดีต่อความจำเป็นและเหมาะสมกับฐานะของตนเอง เริ่มจากการที่เราประมาณตนว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ ด้วยอาชีพเกษตรกรเนี่ยขึ้นกับฤดูกาลและสภาพแวดล้อม บ่อยครั้งที่รายได้ของเกษตรกรมีเงินเข้ามาไม่สม่ำเสมอในแต่ละเดือน บางเดือนก็มีรายได้เข้ามามาก บางเดือนก็มีรายได้น้อย ทางนี้เพราะรายได้มักจะขึ้นกับการขายผลผลิตทางการเกษตร รายจ่ายก็เช่นเดียวกัน แต่เมื่อเราเรียนรู้เรื่องการทำบัญชีครัวเรือนมาแล้ว เราสามารถจดบันทึกบัญชีครัวเรือน เพื่อประมาณการได้ว่าทั้งปีแล้วเรามีรายได้รวมๆเท่าไหร่ จากนั้นก็นำรายได้รวมต่อปีเนี่ยมาหารด้วย สิบสอง เดือน เราก็จะประมาณได้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วแต่ละเดือนเราจะมีรายได้เท่าไหร่ เมื่อประมาณรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเรียบร้อย เราก็ควรประมาณการถึงรายจ่ายด้วยนะคะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราควรมีรายจ่ายให้น้อยกว่ารายได้ ยังจำกันได้ไหมคะว่า เมื่อตอนที่เราลงบันทึกรายจ่าย เราสามารถแยกแยะรายจ่ายได้สองประเภท ก็คือรายจ่ายที่จำเป็นกับรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เราควรลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงไป จะได้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้ ทำให้มีเงินเก็บออมเพิ่ม แล้วก็ควรแยกบัญชีครัวเรือนกับบัญชีฟาร์มออกจากกันด้วยนะคะ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี้ หลายคนยังสงสัยว่าการที่เราลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงเนี่ยแปลว่าเราไม่สามารถซื้อของ หรือไม่สามารถจ่ายเงินไปกับอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นรางวัลให้ตัวเองบ้างได้เลยหรือนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้รางวัลตัวเองเพื่อความสุขหรือเพื่อสังสรรค์ หรือเพื่อเข้าสังคมเนี่ยทำไม่ได้เลยหรือ แต่ที่จริงแล้วสิ่งของหรือกิจกรรมบางอย่างที่เป็นรายจ่ายแบบไม่จำเป็นเนี่ยเรายังสามารถใช้จ่ายได้อยู่นะคะ เพียงแต่ขอให้มันลดลง แล้วก็อาจจะต้องตั้งงบประมาณว่าเราจะจ่ายไปเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ หรือเพื่อเข้าสังคมเนี่ยไม่เกินกี่บาทต่อเดือน และควรจัดเรียงลำดับความอยากได้อยากมี และที่สำคัญค่ะ อย่าตามใจตัวเองมากจนเกินไป จนต้องไปก่อหนี้เพื่อมาซื้อข้าวของ หรือจ่ายไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นฟุ่มเฟือย หรือเพื่อจ่ายเพื่อให้ทัดเทียมหน้าตากับคนอื่น ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเราไม่มีความพอประมาณแล้วนะคะ ห่วงที่สองก็คือเรื่องของความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผลและถูกต้องบนหลักการ เช่น ในบทเรียนก่อนๆ เรารู้จักเรื่องการออมด้วยกระปุกสี่ใบจำได้ไหมคะ กล่าวคือเราต้องแบ่งเงินออมเผื่อยามจำเป็นและฉุกเฉิน เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่างในชีวิต แล้วก็สะสมเป็นเงินทุน เช่นสะสมเงินเพื่อส่งให้ลูกเรียนจนจบ ออมเงินเพื่อซื้อที่ดินทำกินเป็นของตัวเองเป็นต้น การออมแบบกระปุกสี่ใบเนี้ย เราออมเงินอย่างมีเหตุผล มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้เรามีกำลังใจ แล้วก็มีวินัยในการออมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ซึ่งก็เป็นการกระทำที่ถูกต้องเหมาะสม และความรู้เรื่องการลงทุน ผลตอบแทน และความเสี่ยง ทำให้เราเกิดความตระหนักว่าเราไม่ควรโลภและไม่ควรลงทุนโดยพลการโดยที่ไม่เข้าใจสิ่งที่เราลงทุนนะคะเราต้องศึกษาให้เกิดความรู้และเข้าใจซะก่อนที่จะลงทุนลงเงินในสิ่งใดๆก็ตามอย่าหวังรวยทางลัด เพราะความเจริญที่แท้จริงเนี่ยมาจากการประพฤติตัวที่ดีและการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องและสุจริตเป็นสำคัญเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องอาศัยความมีเหตุผล มีความรอบรู้และแยกแยะได้ว่าสิ่งใดถูกต้องเหมาะสมไม่ผิดศีลธรรมและไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ ห่วงที่สามคือมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการตระหนักรู้และเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆในยุคสมัยนี้เราเห็นสภาพแวดล้อมธรรมชาติและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งกระทบต่อรายได้และรายจ่ายของเกษตรกรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อหาหนทางสร้างรายได้เพิ่มให้ครอบครัวเช่นเรามาลองคิดเรื่องทำท่องเที่ยวเชิงเกษตร ทำเกษตรเพื่อตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ทำอาหารแปรรูป หรืออื่นๆ หรือจะหาแนวทางลดรายจ่ายอะไรได้บ้าง เช่น ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ทำปุ๋ยคอก ทำปุ๋ยชีวภาพเพื่อลดการซื้อปุ๋ยเคมีเป็นต้น นอกจากนี้กระแสบริโภคนิยมความอยากได้อยากมีความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยที่เข้ามาใกล้ตัวเรามากกว่าแต่ก่อน หรือแม้แต่การใช้จ่ายยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง การใช้จ่ายที่อยู่บนมือถือการซื้อของออนไลน์เนี่ยแม้จะง่ายเพียงปลายนิ้วมันทำให้เกิดกิเลส ขาดการคิดก่อนซื้อและเมื่อใช้จ่ายโดยไม่คิดหน้าคิดหลังก็เลยกลายเป็นหนี้ไปอีก ดังนั้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีเราควรสนใจใฝ่เรียนรู้สิ่งต่างๆจะได้เป็นคนทันโลกทันสมัยทันเหตุการณ์และทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะได้เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้นะคะ เงื่อนไขที่หนึ่ง คือเงื่อนไขคุณธรรม ประกอบด้วย ด้านจิตใจและด้านการกระทำค่ะซึ่งกล่าวโดยกว้างๆก็คือต้องเป็นผู้ประพฤติดีรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรอะไรไม่ควร ทั้งทางโลกทางกฎหมายวัฒนธรรมและศีลธรรม เช่น เราคิดให้รอบคอบซะก่อนว่าเมื่อเราทำสิ่งใดไปแล้วจะเกิดผลดีหรือผลเสียอย่างไร กระทบใครบ้างเพราะเราต้องอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมการประกอบอาชีพเกษตรกรรมตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแม้จะเน้นให้เราพึ่งพาตนเองได้และประกอบอาชีพด้วยความสุจริต ก็อย่าลืมว่าสังคมเกษตรกรรมก็มีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันไม่เอารัดเอาเปรียบกันนี่คือพื้นฐานหรือเงื่อนไขของคุณธรรมที่จะทำให้สังคมอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เงื่อนไขที่สองก็คือเงื่อนไขของความรู้ เช่น เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งพูดถึงเรื่องห่วงที่สามที่เกี่ยวข้องกับการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยการตระหนักรู้ไปแล้วนะคะ แต่เพียงแค่การตระหนักรู้ก็ยังไม่ทำให้เกิดความรู้ ดังนั้นเราควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะ คนเราเนี่ยเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ทำให้สมองทำงานได้ดีแล้วก็ไม่หลงลืมด้วย เช่นเราพยายามเรียนรู้ถึงการใช้เทคโนโลยียังไงให้มันเกิดประโยชน์ แต่ไม่หลงไปตามกระแสนี้ บางท่านอาจจะบอกว่าแก่แล้ว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ช้าลง แต่ก็อย่าหยุดเรียนรู้นะคะ เราอาจจะไม่รู้ลึกมาก แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลย และอย่าปิดกั้นตัวเองเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราอาจจะชักชวนสมาชิกในครอบครัว เด็กๆ ลูกๆ หลานๆ ที่เขาหัวไวในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ มาร่วมกันเรียนรู้ แบ่งปันความคิด เอาความเก่งและความรู้ทางเทคโนโลยีของคนรุ่นใหม่ มาผนวกกับประสบการณ์ทางการเกษตรกรรมของเรา จะได้ช่วยกันพัฒนาต่อยอดฟาร์ม หรืองานเกษตร แบบนี้ก็นับเป็นการสืบทอดงานเกษตรกรรมให้คงอยู่ด้วยอีกทางหนึ่ง เช่น เอาโดรนมาใช้ในการตรวจสอบความเสียหายของพืชไร่ หรือทำโรงอบเกลือพลังแสงอาทิตย์ แทนการตากเกลือในที่แจ้งอย่างสมัยก่อนเป็นต้น จากที่ยกตัวอย่างในการปฏิบัติเพื่อบริหารจัดการเงินทองของเกษตรกร โดยน้อมนำแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่เน้นหลักการพึ่งพาตนเอง และประเด็นเรื่องสามห่วงสองเงื่อนไข เพื่อนๆเกษตรกรคงพอนึกออกนะคะว่า ในหลวงท่านทรงปรารถนาให้เรามีความพอเพียง กล่าวคือพออยู่ พอกิน พอใช้ เป็นลำดับแรก เมื่อมีมาก จนเหลือ ก็ค่อยทำมาค้าขายผลผลิตต่อไป ท่านทรงชี้แนวทางให้เราประหยัดอย่างถูกต้อง แต่ไม่ใช่ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อ เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ เราควรมีความรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกในมิติต่างๆ มีการพัฒนาตนเองด้วยการสนใจใฝ่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสามารถนำความรู้นั้นต่อยอดหรือปรับมาใช้ในชีวิตได้ ตลอดจนมีความเกื้อกูลกันในสังคม ไม่แข่งแย่งชิงดีกันจนเกิดเหตุความรุนแรงจนเกินไป เมื่อทุกคนค่อยๆน้อมนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ แม้จะอาศัยเวลานานกว่าจะเห็นผล แต่ผลที่ได้เนี่ยมีความมั่นคงและยั่งยืนทีเดียวค่ะ สาม เกษตรทฤษฎีใหม่กับเศรษฐกิจพอเพียง เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า เป็นเวลาหลายสิบปีในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ท่านได้เสด็จไปในทุกแห่งหน เพื่อรับทราบถึงปัญหาของประสบนิกรทุกภาค ทุกพื้นที่ และอาจกล่าวได้ว่าไม่มีพื้นที่ไหนในประเทศไทยที่พระองค์ท่านไม่รู้จัก ท่านทรงเห็นปัญหาของเกษตรกรในยุคนั้น ทั้งฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง น้ำท่วม น้ำป่าไหลบ่า ป่าถูกทำลาย การทำไร่เลื่อนลอย ดินเค็ม และปัญหาอื่นๆอีกมาก ท่านทรงมีพระราชดำริเพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหา และยกระดับ และพัฒนาความเป็นอยู่ของเกษตรกรทั้งประเทศให้เกิดความพออยู่พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้เหมาะสมตามสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา ทดสอบเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรน้ำ ที่ดินและพันธุ์พืช เพื่อให้เกษตรกรมีพอกินพอใช้ในการบริโภค สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเอง จนในที่สุดก็ได้ผลสรุปจากการทดลองนี้ในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีนะคะ จนเกิดเป็นทฤษฎีใหม่ เป็นแนวทางการจัดสรรที่ดินและพัฒนาเกษตรกรรมแบบพึ่งพาตนเอง โดยการผสมผสานการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ให้เกิดความหลากหลาย ครอบครัวเกษตรกรก็สามารถอยู่ได้แบบพอมีพอกินและพึ่งพาตนเองได้ ทฤษฎีใหม่ที่ว่านี้มีหลักว่าให้แบ่งที่ดินออกเป็นสี่ส่วน ตามสัดส่วนดังนี้ค่ะ สามสิบ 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 และ สิบ คือแบ่งที่ดินส่วนแรก ร้อยละสามสิบ นำไปปลูกข้าวและพืชไร่ พืชแซมในพื้นที่ หรือปลูกพืชหมุนเวียน เช่น ข้าว ข้าวโพด และถั่ว เกษตรกรจะได้มีกินมีใช้ไม่ต้องซื้อหา และถ้ามีเหลือกินเหลือใช้ จึงจะขาย ส่วนที่สอง อีกร้อยละสามสิบ ให้ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอยต่างๆ และทำโรงเลี้ยงสัตว์ ส่วนที่สองนี้ค่ะ จะสร้างความมั่นคงและเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอีกทางหนึ่ง เพราะการลงทุนปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น หรือโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ แม้เกษตรกรจะลงทุนลงแรงมากในครั้งแรกๆ แต่ต่อมาก็เป็นเพียงการบำรุงดูแลรักษาให้ออกดอกออกผลอย่างสม่ำเสมอ ถ้าบำรุงต้นดีๆ ก็มีรายได้เข้ามาจากการขายผลผลิตได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และอีกส่วนหนึ่งก็คืออีกร้อยละสามสิบ ให้นำพื้นที่นี้ไปขุดสระน้ำ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี และยังใช้เลี้ยงปลาได้อีกด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่ส่วนน้อยที่เหลืออยู่อีกเพียงร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยให้ใช้เป็นที่อยู่อาศัยในพื้นที่ทำการเกษตรนั้นเลย เกษตรกรจะได้ดูแลเรือกสวนไร่นาได้เต็มที่ พื้นที่รอบบ้านอาจจะปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆก็ช่วยให้ประหยัดได้ เช่นพริกขี้หนู แตงกวา โหระพา กระเพรา พืชสมุนไพร ไม้ดอกไม้ประดับ เป็นต้น หรือพื้นที่บริเวณลานบ้าน ใต้ถุนบ้าน แม่บ้านและสมาชิกในบ้านก็อาจจะช่วยกันทำอาหารแปรรูป ทำจักสาน ทอผ้า ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าการนำเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้เนี่ยทำให้เกษตรกร มีน้ำมีท่า มีกินมีใช้ และครอบครัวอยู่สุขสบาย ตามแนวทางของความพอเพียงนั่นเองค่ะ บทสรุปสำหรับบทนี้นะคะ เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานเป็นแนวคิดแนวปฏิบัติให้แก่คนไทย ล้วนแต่ยืนบนพื้นฐานของความเรียบง่ายและทางสายกลาง คำว่าพอเพียง ก็คือการมีพร้อมถึงสามพอ คือความพอมี พอใช้ และความพอประมาณ โดยที่เราพึ่งพาตนเองได้และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น เราได้ยินเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันมาก็นานหลายปี แต่อาจจะขาดแรงกระตุ้น หรืออาจจะไม่เข้าใจว่าจะเริ่มตรงไหนดี หรือจะนำไปปรับใช้ในชีวิตได้อย่างไร สำหรับวันนี้อาจารย์หวังว่าท่านผู้ฟังคงพอมีกำลังใจที่จะน้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ให้เข้ากับตนเอง อาจจะค่อยๆเริ่มนับหนึ่งว่าทำอย่างไรให้ครอบครัวของเราพออยู่ พอกิน พอใช้ และจะเริ่มจากอะไรก่อนก็ดีทั้งนั้นนะคะ ความสำคัญอยู่ที่ว่าเรามีความตั้งใจจริงและลงมือทำเท่านั้นเอง พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
จบรายการแล้วอย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากคู่มือประกอบการเรียนจากเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม ในเมนูโรงเรียนเกษตรทางไกล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหลักสูตรได้ที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง เจ็ด หรือ Facebook Fanpage เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรค่ะ